I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control.
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สวนจตุจักรเนาะ วันนี้พามาอัปเดตจตุจักรกันล่าสุดเลย เดี๋ยวเริ่มจากทางนี้ก่อน
ทำไมอ่ะจะดูเขาเต้น
<laughs>
รีบไปก่อน
เฮ้ย
อ๋อสอนเต้นจริงด้วยนะ
ใช่ไหม สอนเต้นกัน
เฮ้ยแว่นตาสามเก้าดูแว่นตาคนจีน
ไหน ไปทางนี้ก่อน
ขัดใจกูเหรอ
เดินทางฝั่งนี้ก่อนไง ทางนู้นมันมีแดดไง กระเป๋ากระเป๋า สวยอยู่นะ อะไรอ่ะ
ขอตังค์
ยังไม่ถึงวันเงินออก <laughs> รองเท้าหัวต่อ ก็
เท้าหัวโต คนใส่
ต้องใส่หัวหลิม
ไม่ต้องพูด
<laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ ทับทิมกรอบ
อะไรอ่ะร้านทับทิม
อืม อืม ร้านนี้งานดีมาก ทองเหลือง เนาะงานดี
เฮ้ย ตลก
โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะมากแล้วตอนนี้ ข้างในยังเงียบๆอยู่
เนี่ยสัตว์
ใช่ นี่ร้านนี้นี่ไง น้ำหอมมันที่เป็นขวดๆอ่ะ
อ๋อ
มีไอติมด้วย บรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศนิดนึง คลึกครื้นมากเลย โอป้าเต็มไปหมด <laughs>
เออ
เออสังสังเกตไหมว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนภาษาเกาหลีเยอะมากเลย
เป็นทัวร์จริง เออ
เข้ามากันเยอะแล้วเนาะ
จีนเกาหลีเข้ามากันหมดแล้ว
บรรยากาศ หนังสือ
ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้
อืม
ส่วนใหญ่
โอ้ย เสื้อ อืม <laughs> นอนนวดกันเต็มเลย <laughs>
โอ้สบาย
เขาชอบนวดกันเนอะ ต่างชาติเนอะ
อ๋อถึงว่า
เออ ตรงนี้สถานีรถไฟใต้ดิน รู้สึกจะเป็นสถานีอะไรนะ กำแพงเพชรไหม เออ เข้าไปดูตรงนี้โครงการสองซอยสี่สิบ อืม อืม คนเยอะมากเลย <laughs> คึกครื้นมาก นี่ซอยนี้ก็จะมีความสวยงามอยู่นะ น่าเดิน ใช่
ใช่ไหม อ๋อเปิดทุกโซนแล้วนี่
เออ เปิดครบหมดแล้ว สวยอยู่นะซอยเนี้ย แล้วเย็นสบายด้วยเห็นไหม มีความเป็นแอร์นิดๆ อืมเสื้อยืดเอวลอย เสื้อเชิ้ต รองเท้า
ระยะเวลาการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดก็แล้ว
คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเนอะ เพราะว่ามันคึกคืนหมดแล้ว น่าถ่ายหมดทุกโซนเลย อืม
ว่าจะทำอะ คือแบบว่าไม่ว่า
คนเยอะดีงามมาก อืม เสื้อยืดตัวละร้อยอ่ะ ร้านนี้ก็สวย อืม สวยนะชุดนี้ บรรยากาศดีงามมาก เฮ้ยเสื้อยืดแนวนี้ออกมาเยอะ เอวลอย
มึงไหวหมดเลย
แม่เว้ย อืม หอม สวย เอ้ย น่ารัก ชุดว่ายน้ำก็มี ร้านนี้สวย น่ารัก ยืด อืม เท่ดีจัง
ยาว
เนาะ นี่มาดูชุดกระโปรงนี่สวยมาก
小可爱不是可以当内搭吗？
นี่
下面那个
ดีอยู่นะ อืม โอ้ยเริ่มรถติดแล้วตรงนี้ รถเป็น อืม เดินมาถึงนี่แล้ว โครงการสามซอยสี่สิบห้า โอ้ เฮ้ย กลิ่นหอมมากเลย
ความหอมเจ๊แอร์หอม
เนาะซอยนี้เดินสบายเย็นสบายมากเลย เฮ้ยร้านอะไร
ไป
เออหม้อไฟจิ๋ว อืม
ถืออะไร
คนเยอะ สามร้อย เด็ก คนแน่นเลย
ขายอะไร
ฮะ
น้ำ
เออ ตรงนี้ล็อกมันจะเป็นแบบแคบๆมาเด้อมันก็เลยแน่น
นี่เนี่ยตาอ้าปากได้
เออเต็มทุกล็อก <laughs> อืม เสื้อยืดนี่ก็สองร้อยห้าสิบ อืม ก็มีของกินขายด้วย ข้าวแกง อ๋อ
ไปต่อไม่รอแล้ว
ร้านเครื่องหอมอะไรพวกนี้ก็เยอะ อืม หอมเลย เออ กระเป๋า เดินมาโครงการสี่ซอยสี่สิบแปด เชิ้ตนี่สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ
เออชุดนอน
เชิ้ต
เชิ้ตเหรอ
อืม ผ้าอย่างนี้น่าใส่
บาง ราคาก็น่าใส่
อันนี้ร้อยห้าสิบร้อยหนึ่ง
ไม่ร้อยหนึ่ง
เสื้อเชิ้ตร้อยห้าสิบ ยืดร้อยหนึ่ง
ยืดผ้านิ่มปะ
ได้อยู่นะ
เออ
เฮ้ยเอาดีกว่า
ผ้านี่น่าใส่ บางเดียว
เสื้อผู้หญิงอ่ะคอ
อ๋อเหรอ
เนี่ยดูคอเลย
เออว่ะ นี่สวย
เอาหยิบมา
เอาด้วยเหรอ
เอา เอาไหนดีหน้าหรือหลัง ไปต่อ ผ่านไปก่อน เฮ้ยนี่สวยแจ็คเก็ต โดนสวยแจ็คเก็ต
มันตรง ขายแจ็คเก็ต
เนี่ย
อาจจะพอซื้อเสื้อยืดข้างในเนี่ย
แยกก็ได้ แยกขายได้
เสื้อยืดสวย
ของสวยๆเยอะ
ทำไมไม่ยืด
เห็นอะไรก็อุ๊ยไปหมด <laughs> กิเลสแตก
ว่าจะไม่เสียตังค์นะ
เออรอบนี้ของสวยเยอะของดีแบบเปิดกันเต็มแล้วอะ
ทำไมมึงไม่ขับไปวัดมึงหรอ
ไปแล้วไม่มีคนดู <laughs> เสื้อยืด
มาพามาแต่ ของเสียตังค์
เห็นไหมวัดพระแก้ววัดโพคนดูน้อยมากเลย
เห็นแล้วมันก็อยากได้ไง
เครื่องสำอาง
มีแว่นตา
นี่เสื้อยืด สองร้อยสี่สิบ
ใส่สีอะไรกับคน อุ้ย
สีสัน
ทำไมเขาไม่มีตา
อืม เป็นเหมือนผ้าดิบอะเนาะ
บางขาก็ใส่
เออ เชิ้ต
ใส่แว่นนานๆแล้วปวดตา
แถวนี้ดีนะทั้งหอมทั้งเย็น <laughs> เฮ้ย ส้มตำ อืม
ต่างชาติติดใจกันใหญ่ ก็กระต่างชาติบอกแซ่บอีหลี
เฮ้ยเข้ามาถึงโซนมือสองแล้ว นี่ โครงการสี่ซอยห้าสิบเอ็ดสอง
แล้วทำไมกูต้องหยุดพูดด้วย
นั่นน่ะสิ
ให้กูหยุดพูดทำไม กำลังลื่นเลย
ไม่ใช่นี่มือสองมันฝั่งนู้น ใกล้แล้ว
ไหนก็ไม่ผ่าน
มีร้านของกิน ก็เดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ เชิ้ต ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อุ้ย เหมือนกัน
ไซส์เล็ก ไปกันต่อ <laughs> ไปโซนนู้นกันต่อ เดินมาเล่นนิดเดียวเองนะ ตรงนู้นจะมีมือสองด้วย อื้อหือ ยาวมาก ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหม
ทำไม อเมริกา
ตรงนี้โครงการห้าซอยห้าสิบสามทับหนึ่ง
เจ็ดร้อย ไอ้ตอนมันเอาเจ็ดร้อย
ตรงนี้จะเป็นมือสองเยอะเนาะ
เอาหน่อยไป กางเกงยีนเหมือนกู กิเลสจะแตกเดี๋ยว
โซนมือสองมันก็จะมีกลิ่นของมันเนาะ
อืม
ยีน
เพราะว่าณเดชน์แน่ๆเลย
เพิ่มราวแล้วเพิ่มราวแล้ว เพิ่มราวแล้วด้วย ยึดพื้นที่นะตู้ให้หมดเลย
ยืดสองร้อย
ส่วนไอ้พวกรุ่นใหม่หรืออะไรก็ถ้าเป็นบิ๊กโลโก้ก็
เอี้ยมเอี้ยมเอี้ยม เอี้ยม
โอ้โห
สวยอยู่นะ หืม รีวาย ห้าร้อย
อืม ของผู้ชายเนี่ย
เออ สองตัวเก้าร้อยเนี่ย
ผู้ชายผู้หญิงก็ดูที่กระเป๋าเลยกระเป๋าใหญ่
เออ รีวาย
มีแอนเดอร์แกงไงมีแอนเดอร์แกงไง
ยาวมากเลย โครงการห้าซอยห้าสิบหกทับหนึ่ง อุ้ยยาวเลยเนี่ย ออกมาข้างนอกเนาะ ออกมาด้านนอกเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อทางนี้ ทุกคนดิ
ว่างมากไม่ทั่วแน่
เออเปิดจนกว้างหมดแล้วอ่ะนะข้างในก็เปิดหมดแล้วเห็นปะ ดีจัง คนเยอะมาก
ใช่ใช่
เยอะมาก คนเยอะมากเลยอ่ะ บรรยากาศด้านนอก ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราเดินกันต่อเป็นคลิปที่สองเพราะว่าไม่อยากให้คลิปยาวเกินไป วันนี้สวัสดีทุกคนบ๊ายบาย ไป